สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมเพื่อนๆ ทุกคนครับผม นี่ครับผมอะโวคาโด โอ้ดกขนาดเลยครับผมเนี่ย โอ้โหผูครับผม ยำยางเลยครับผม อะโวคาโดนะครับผมในสวนที่อิสราเอลนะครับผม ดกคักดกแหน่ครับผม แต่มางามๆครับผม เดี๋ยว มางามขนาดนะครับผม เดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆนะครับผม เด็ดออกจากทางก่อน ครับผม คันเอาไปบ่มก็ ประมาณ ถ้าอากาศร้อนก็อาทิตย์นึงก็ได้กินครับผม ถ้าเอาไปบ่มเนี่ย อาทิตย์นึงได้กินแล้วครับผม นี่ก็เป็นโบก เก็บใส่โบกครับผม เก็บใส่โบกแล้วก็เป็นสลักเนาะครับผมถอดสลักนี่ออกแล้วก็ เทเลยเนาะครับผม ถ้าอากาศร้อนอากาศเย็นก็โอ้2 อาทิตย์พุ่นแล้วครับผม แต่ว่าอย่าลืม เอาอันนี้ออกนะครับผมนี่ ครับผม ถ้าบอกออกเนี่ย มันสิเหี่ยวเข้าเลยครับผมบ่สุก ต้องเอาออกดีๆครับผม มันสิสุกบ่ดีมันสิเหี่ยวครับผม ครับผมถ้าเป็นควันแบบนี้ครับผม นะครับ เอาออกดีๆครับผม ถ้าบ่ออกเนี่ยมันสิเหี่ยวเข้าไปเลยครับผมมันสิบ่แซ่บ ถ้าเอาออกเนี่ยมันสิสุกดีแล้วก็แซ่บครับผม นี่ครับ แต่มางามๆครับผม ในช็อปหมู่บ้านนี่ก็ แพงอยู่ด้วยครับผมโลละ20 กว่าเช็คครับผม เป็นเงินไทยก็200 กว่าบาทพุ่นแล้วครับผม แพงครับผม ดกคักครับผมโอ้โหครับผม เก็บม้วนครับผมถ้าดกแบบนี้เก็บง่าย
ไว้ก็บอกเสีย
เก็บง่ายง่าย ถ้ามันดกครับผม โอ้ หน่วยนี้แฮงใหญ่ครับผมนะ ครับผม มันก็บ่แม่นว่าสิใหญ่ทุกต้นนะครับผม ใหญ่เป็นบางต้นครับผม ต้นใดสมบูรณ์ก็ใหญ่ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม